โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนสมัคร Juvio นะครับ มาเริ่มกันเลย สำหรับคนที่กดลิงก์ใต้คลิปผมก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะฮะ อันแรกก็เป็นอ่า first name last name แล้วก็เป็น mail นะครับผม display name ก็จะเป็นชื่อที่ใช้แสดงในอ่า Juvio นะครับผมอ่า username เนี่ยจะเป็น ไอ ดี ของเรานะฮะ แล้วก็เป็นชื่อที่โชว์อยู่ในเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย แล้วก็ password นะครับผมจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผม แปด ตัวอักษรขึ้นไปนะครับผมมีมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ หนึ่งนะครับผมแล้วก็มีพิมพ์เล็กหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะอ่าจะจะมีอ่าอักษรพิเศษหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวจะขึ้นอ่ารูปแบบรหัสไว้ให้นะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ให้เรากดอ่า I agree แล้วก็กด I am not a robot นะฮะ แล้วก็กดสร้าง Account หรือว่า create account ได้เลย กดโอเคไป อ่ะ หลังจากที่กดโอเคก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ไปยืนยงยืนยันกันเอาเองนะ ก็ยืนยันเมล กดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม ยืนยันเบอร์มือถือตรงนี้ หลังจากที่เข้ามาหน้า Juvio แล้วทำไงต่อ อ่ะ มาที่ My Game ก็สำหรับใครที่มีโค้ดสำหรับเข้าร่วมเบต้านะครับผมก็ให้เอาโค้ดอ่า redeem ตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับคนที่มีโค้ดเบต้านะครับ มีโค้ดสำหรับชวนนะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ก็ถ้าอยากเข้าเล่นนะครับผมก็ให้คลิกตรงนี้อ่าเซ็น เอ็น ดี เอ ก่อนนะครับผมให้เรียบร้อยนะ กด I agree ตรงนี้อ่าอันนี้คือเราเซ็น เอ็น ดี เอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าตัวเกมก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็สามารถโหลดเกมจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าหลังจากโหลดแล้วก็ติดตั้งตัวเกมเสร็จก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็น Hero of Newerth Reborn สำหรับใครที่อ่าไอคอนไม่ขึ้นตรงหน้าจอนะครับ ผมให้มาดูตรงเมนู Search ตรงนี้อ่ามันก็จะขึ้นเหมือนกันอ่ะมันอาจจะขึ้นเป็น Juvio ก็ได้สำหรับขั้นตอนในการเข้าเล่นนะครับ ผมก็จะคลิกที่ไอคอนอ่ารูป Phoenix ตรงนี้อ่ะกรอก User ไอ ดี ที่เราสมัครไปอ่ะก็สำหรับคนทั่วไปนะครับ ผมก็จะไม่ขึ้นมาให้กดแบบที่ผมกดแบบนี้นะครับผมมันก็จะเช็คอัปเดตอัตโนมัติให้เลย แล้วก็เข้าเกมให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันในเกมนะครับผม